ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน พบกันอีกแล้วนะคะกับฝนนะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กับม้าแคนะคะ โอ้ my god แย่งซีนตลอดเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาเกาะติดประเด็นร้อนกันนะคะว่านะคะ สถานการณ์บ้านเมืองเราตอนนี้นะคะ ก็อยู่ในช่วง Covid นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์คุณแจสเปอร์กันสักนิดนึงนะคะว่าคุณรู้สึกยังไงคะกับสถานการณ์ Covid ในช่วงนี้ ตอบค่ะ คุณรู้สึกอย่างไรบ้างคะกับ Covid ที่กำลังจะมาในรอบนี้คะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับคำตอบนะคะ คุณแจสเปอร์นะคะ ก็ได้ตอบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ฝั่งของด้านจัสตินบ้างนะคะ คุณจัสตินคะ คุณมีความคิดเห็นอย่างไรคะกับสถานการณ์บ้านเมืองเราตอนนี้นะคะ ในช่วงของยุค covid-19 เชิญคุณจัสตินตอบเลยค่ะ แล้วนี่ก็เป็นคำตอบของคุณจัสตินนะคะ คุณจัสตินมีความคิดเห็นอย่างไรนะบ้างคะ โอเคค่ะ อืม มันเป็นอย่างนี้นี่เอง คุณจัสตินก็บอกว่าอยากให้ทุกคนนะคะ ช่วย อ่า เหมือนแบบว่ากักตัวในการที่แบบว่าอยู่บ้านนะคะ จะบอกว่าไม่ให้เครียดก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะยังไงสถานการณ์แบบนี้มันก็มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจ แล้วก็การใช้ชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็น่าจะมีผลกระทบต่อรายได้อีกด้วยนะคะ ก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ นอกจากทำใจแล้วก็จะต้องยอมรับมัน แล้วก็ก้าวผ่านอุปสรรคนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็ผ่านมันไปให้ได้นะคะ คุณแจสเปอร์คะ คุณช่วยพูดให้กำลังใจนะคะ พี่น้องชาวไทยทุกๆคนนะคะ หรือว่าผู้ชมที่รับดูอยู่นะคะ คุณช่วยพูดให้กำลังใจทุกคนหน่อยค่ะ นะคะ เกี่ยวกับสถานการณ์บ้านเมืองเราตอนนี้นะคะ Covid เอ่อ คุณแจสเปอร์นะคะ จะให้กำลังใจทุกคนว่าอย่างไรบ้างคะ เชิญค่ะ
จน เครียด กินเหล้าจน เครียด กินเหล้า
ค่ะ นี่ก็เป็นคำตอบของคุณแจสเปอร์นะคะ ที่ให้กำลังใจทุกคนก็คือก็อยากให้พี่น้องทุกคนนะคะ อยู่ให้ห่างไกลจากผู้คนนะคะ ก็สวมใส่หน้ากากนะคะ แล้วก็ขยันล้างมือนะคะ ลืมพกเจลแอลกอฮอล์นะคะ อย่าออกจากบ้านถ้าไม่จำเป็น โอ้ ประมาณนี้นะคะ คุณแจสเปอร์มีอะไรที่จะบอกกับทุกคนอีกไหมคะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์คุณจาวิทต่อเลยนะคะ คุณจาวิทคะ คุณมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะ ต่อสถานการณ์บ้านเมืองเราตอนนี้นะคะ อยู่ในยุคของ covid-19 คุณจาวิทมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะ มีอะไรที่อยากจะบอกกับทุกคนไหมคะ โอเคค่ะ คุณจาวิทก็บอกว่าไม่มีอะไรจะบอกนะคะ นอกจากเป็นห่วงรักแล้วก็ให้ทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ
Okay.
ใช่ไหมคะ คุณจาวิทโอเคค่ะ ทุกคนคะที่เราจะทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะ เราไม่อยากให้ทุกคนเครียดนะคะ แล้วก็เอ่องดดราม่านะคะ
Okay.
คุณเจสเปอร์มีอะไรจะพูดอีกไหมคะ ถ้าไม่มีก็ ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะ ค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย